สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ รวยโชคได้มาที่วัดสว่างธรรมบันดาล หรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ อยู่ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ก็เรามาถึงก็ 11 นาฬิกาจะเที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่าปู่ท่านก็เมตตาเรานะคะ เพราะว่า เราเดินทางมาไกลปู่ท่านเมตตา พาเรามาชม ศาลา ที่ปู่ท่านเพิ่งสร้างเสร็จนะคะศาลาที่ ประดิษฐาน องค์พญานาคสามเศียรนะคะ องค์พญานาคสามเศียรปู่ท่านเคยพาเรามารอบหนึ่งแล้วนะคะตอนนั้นกำลังขึ้นโครง มุงหลังคากำลังทำโครงหลังคานะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาเทพื้นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ ทำบุญมานะคะ ก็ได้สร้างศาลานี้จนเสร็จนะคะ รวยโชคก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไป กราบขอโอกาสขอเมตตาจากปู่ท่านนะคะ ปู่ท่านจะเล่าประวัติและก็ความเป็นมาของ องค์พญานาคสามเศียรนี้ให้เราฟังกันนะคะ เดี๋ยวเราไป กราบขอโอกาสขอเมตตาจากปู่เจ้าค่ะ
พญานาคสามเศียร ญาติโยมถวายมา พญานาคสามเศียรญาติโยมถวายมา พญานาคสามเศียรมีที่ไปที่มา พอดีโยม ให้ไปทำพิธีให้ ที่ โรงแรมบ่เขาเรียก อาตมาไปถึงก็ไปเห็นพญานาคนี่แหละนาคสามเศียรนี่แหละ ตั้งอยู่ข้างหน้าเลยทางเข้า อาตมาก็เลยมีความรู้สึกโอ้คืองามแท้ว่ะท่านดอก อยากได้ไปไว้วัดเด้ว่ะท่านอาตมาพูดเล่นๆเฉยๆดอกไปอยู่วัดไหมวะท่าน อาตมาว่าถ้าไปอยู่วัด ก็ขอให้ผู้ที่เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ ก็คือคุณโยมที่มานิมนต์ไปทำพิธีนะ ขอให้เขาเอาถวายวัดเด้อว่างั้นอาตมาบอกว่า พูดเล่นๆเฉยๆเด้อ หันมานี่ก็ได้ มันชัดบ่ พอดีก็เลยไป หาญาติหาโยม ญาติโยมก็เลยบอกว่าโอ้พญานาคตั้งอยู่ตรงนี้พระคุณเจ้าอยากจะได้ไป ประดิษฐานหรือว่าอยากได้ไปไว้ที่วัดไหมว่างั้นอาตมาก็แล้วแต่ศรัทธาญาติโยมนะอาตมาว่า พอดีโยมเขาก็เลยถวายมานานแล้วแหละ หลายปีแล้วเด้ ตั้งอยู่นี่นานแล้ว ก็เลยลงสีทองให้ท่านแต่ว่าช่างเขาจะทำเป็นสีไหน ช่างกำลังทาสีอยู่จะทำเป็นสีไหนก็ยังไม่รู้ ช่างยังไม่ว่างตอนนี้ อาตมาก็เลยให้ช่างอีก ช่างโครงหลังคามามุงหลังคาครอบไว้ก่อน เพราะว่าคนที่ได้เข้ามาขอพรมาอะไรก็จะได้ มีร่มมีเงาบังสบายๆเนาะ ว่าจะเอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้ตรงกลางจะเหมาะไหม จะสวยไหม เป็นพระนาคปกพอดี นาคสามเศียร นาคสามเศียร ดูอีกแบบนึงก็เป็นศิลปะ หน้าคล้ายๆสิงห์เนาะ อันนี้เป็นความรู้สึกความคิดของอาตมา แต่ก่อนที่อาตมามาอยู่นี่สมัยใหม่ๆนะ มาอยู่ใหม่ๆอาตมานอนอยู่ในศาลาไม่ได้ไปนอนที่กุฏิเพราะกุฏิมีไม่เยอะนะ นอนอยู่ที่ศาลา แล้วก็ หลายปีแล้วนะสมัยมาอยู่ใหม่อาตมาเคยฝัน หลายปีแล้ว อาตมาฝันว่า มีพญางูใหญ่ แต่ว่าหัวเดียวเด้ เสียนเดียว มาเลื้อยล้อมรอบอาตมาถึง3 ครั้งนะ แต่ในตอนนั้นเป็นความรู้สึกดีๆ ว่าท่านมารักษาท่านมาดูแลท่านมาปกป้องปกปักรักษาอาตมา ก็เป็นความรู้สึกดีๆ ใหญ่เท่านี้แหละแต่ว่าเสียนเดียว เหลืองอลาอลามสีทองอลาอลามเลยหรือว่าสีคล้ายๆสีทองสีเผือกผสมผสานกันนี่แหละ ตัวใหญ่มากเลยตอนนั้น ก็เลยมานึกถึงท่านนี่แหละแต่ว่าอันนี้เป็นสามเสียน เขานิมนต์ ไปวันนั้นก็ไปเห็นคล้ายๆกันว่ะ นี่ก็ได้แรงอาศัยแรงศรัทธาของญาติของโยม ที่ญาติโยมได้ทำบุญมาจตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีในบุญกุศล คุณงามความดีของท่านทั้งหลายนี่เป็นประโยชน์เด้ท่านทั้งหลาย เอามามุงให้เพื่อนเด้อ บางทีไม่แน่ให้เพื่อนให้โชคให้ลาภให้เพื่อนให้หังให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา โชคลาภก็อยู่กับญาติกับโยมนะรู้เองนะพูดอยู่ตลอดใช่ไหมเห็นเองได้เองสัมผัสเองฝันเอง รู้เองเห็นเองบุญบารมีถึงพร้อมแล้วเกิดเอง ถ้าบุญบารมียังไม่ถึงพร้อม ใครไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษก็ตาม ถ้าบุญบารมีถึงพร้อมแล้วรู้เองเห็นเองได้เอง ถ้าบุญบารมียังไม่ถึงพร้อม ก็ต้องรอ รอ คำว่ารอในที่นี้ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยเด้ มีทั้งทรัพย์ภายนอกมีทั้งทรัพย์ภายในเด้ แสวงหาทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายใน ขอไปถือไม้เท้า เดินไปเดินมากลัวจะหกล้ม มันลื่นเขาเทน้ำเต็ม ได้อาศัยไม้เท้าละเข้าในปงในป่าบ่อย บางทีแล้วก็ไม้เท้าเนี่ยขิ้นใบมุงใบไม้ออก โชคลาภวาสนา บุญบารมี แต่ว่ายังไม่ได้บวงสรวงนะ ว่างๆเดี๋ยวญาติโยมจะหาผลหมากรากไม้ใบทรงใบสีใบสีเทพใบสีพรมใบสีหลักใบสีต่อ มา รำลึกนึกถึงท่านอยู่หรอกเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของ ญาติของโยมผู้ที่มีความศรัทธามีความเลื่อมใส แต่จะศรัทธาอะไรก็ตาม เราต้องศรัทธาในพระรัตนตรัย ศรัทธาในพระรัตนตรัย สูงสุด ศรัทธาในบุญกุศลคุณงามความดีสูงสุด ศรัทธาในบุญบารมีส่วนพญานาคราชก็ถือว่าเป็นญาติชั้นผู้ใหญ่ของเรา ก็ไหว้ธรรมดาขอพรธรรมดา ก็เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี ให้แก่พวกเราท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังก็ดี จะทำอะไรก็เป็นธรรมชาติพูดออกไปก็เป็นธรรมชาติผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านทั้งหลาย เพราะอาตมาไม่ค่อยรู้ธรรม ไม่ค่อยรู้อะไรเลยท่านทั้งหลายออกเองเกิดเองพูดออกไปเอง ตามความรู้สึกนึกคิดของเราสิ่งไหนที่ว่าเราคิดว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็จะพูดออกไป ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ อาตมาก็มาดูช่างนี่แหละเขากำลังเทพื้น มุงเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือเล็กๆน้อยๆเทพื้นเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ปูกระเบื้องนะ ก็ หมดหลายบาทอยู่เด้นี่แหละญาติโยมได้ทำบุญมาขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีเด้อในบุญกุศลคุณงามความดี อาตมาก็ไม่ได้ว่า ญาติโยมทำนั้นทำนี้อาตมาก็ไม่ได้ว่ามีแต่บอกเฉยๆว่าทำนั้นทำนี้แต่ว่าญาติโยมผู้มีความเลื่อมใสมีความศรัทธา มีสติมีปัญญาจะมองเห็นเลยในสิ่งเหล่านี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อบ้านเมืองต่อวัดวาศาสนาต่อส่วนรวมส่วนกลาง ท่านเหล่านั้นก็มองเห็นเมื่อท่านเหล่านั้นมองเห็นแล้วพอมี เล็กๆน้อยๆท่านเหล่านั้นก็ เอามาสร้างบารมี นี่ก็คือ ศรัทธาต้องประกอบไปด้วยปัญญา โชคลาภ โชคลาภอยู่ในพื้นนี่มีบ่ หาเบิ่งเอาเด้อ วันนี้ช่องให้โชครวมโชคก็มาเนาะ โชคลาภก็เป็นผลพลอยได้แค่นั้นเด้อ พูดธรรมะธรรมโมไป ผู้ใดได้ยินได้ฟังธรรมะน่ะถือว่ามีโชคมีลาภแล้ว ได้ยินได้ฟังธรรมะถือว่ามีโชคมีลาภมีโชคมีชัยแล้วสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ยิน สิ่งที่เคยได้ยินแล้วเป็นการทบทวนด้วย กำลังจิตกำลังใจบุญวาสนาบารมีบังเกิดเป็นดีเด้อญาติโยม มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภ มีบุญมีกุศลวาสนาบารมีสุขภาพแข็งแรง ไปสู่แห่งหนตำบลใดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาดีเนาะ เออดีเนาะ เออดีเนาะ เออดีเนาะโอ้ยสามคำเท่านั้นล่ะสุดยอดท่านทั้งหลาย เจริญสุขเจริญพรสวัสดี ญาติโยมทั้งหลาย หาเบิ่งเอาเด้อ มันมีบ่
สาธุค่ะ
อยู่น้ำพื้น เจอขึ้นใหม่ๆนี่ ถ่ายขึ้นให้ญาติโยมดูหน่อย
พื้นนะคะ ปู่ท่านให้เราดูโชคที่พื้นนะคะ ตรงต้นไม้
ค่ะให้โชค Channel ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับญาติธรรมทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานะคะ ที่ ร่วมกันทำบุญนะคะ เดี๋ยวให้โชคจะให้ดูที่พื้นนะคะ
อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะทางไหนก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญมานะคะ ค่ะ
ตรงนั้นตรงต้นมะขามอ่ะ
ตรงต้นไม้
ไม่หนูคะตรงนี้
ต้นอะไรคะต้นอะไรนะคะ
ต้นเหมือนต้นไม่ใช่ต้นมะขามนึกว่าต้นมะขาม เดี๋ยวให้โชคจะให้ดูนะคะเหมือนว่า ให้โชคจะเห็นนะคะท่านผู้ชม ลองดูเนาะ เผื่อบุญเรามี
ต้นอะไรเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาบ่ายค่ะท่านผู้ชมปู่ท่านเมตตาค่ะ กี่โมงจอยบ่ายไหม
ค่ะ
ค่ะ
บ่ายโมงกว่าแล้วค่ะ
เห็นไหมคะท่านผู้ชม
แต่ปู่ท่านเมตตา
คือช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาพักของปู่ท่านนะคะ
ทางช่องนะคะ
แต่ว่า เห็นว่าพวกเรามาไกลค่ะ ปู่ก็เลยเมตตานะคะ ให้โชคเห็นแล้วลองดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้ช่างเพิ่งจะเทพื้นไปใหม่ๆนะคะ เห็นไหมคะ มีตรงไหนอีกนะที่เห็นชัดก็คือมีตรงนี้นะคะ ปู่บอกว่าให้เราดูกันเองนะคะ <laughs> เราก็ลองดูค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้มีอีกไหมอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวดูนะคะ
มันเหมือนไหม
มีแต่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ลองดูนะคะ
ตรงนี้นะคะ
<laughs> ลองดูนะคะมีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ
นี่ หน้าต้นไม้หน้า พญานาคสามเศียรที่ปู่ท่านเมตตาเล่าประวัติแล้วก็ที่มาความเป็นมา
เฮ้ย ท่านผู้ชมคะให้โชคเห็นนะ เนาะ เนาะตรงเนี้ยดูใกล้ๆ ตรงเนี้ยเห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ยเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยค่ะท่านผู้ชมตรงนี้ เอาค่ะขอให้ตามีบุญค่ะท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ นะคะ สาธุค่ะสาธุ เราถือว่าเป็น ช่องแรกที่มาดูนะคะ วันนี้ให้โชคพามาดูเนี่ย ช่างก็ทำเสร็จพอดีพอดีเลยนะคะ เราก็เลยถือโอกาสนะคะ มาดูตรงนี้ปู่ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะว่ามาถึงก็ 11 โมง จะ 12 แล้วนะคะ
ใกล้เที่ยงแล้วค่ะเรามาถึงจะใกล้เที่ยงแล้วค่ะ
ก็คือ เป็นเวลาช่วงเวลาที่ปู่ท่านพักนะคะแต่ปู่เห็นว่ากว่าเราจะมาถึงเนี่ย ไกลปู่ท่านก็เลยเมตตาเรานะคะเพราะว่า ท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะคะ ก็รอกราบนมัสการปู่อยู่เหมือนกันนะคะวัน
อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ทำบุญมานะคะไม่ว่าจะเดินทางมาด้วยตัวเองหรือว่าเดินทาง มาที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าโอนมาทำบุญนะคะ
เสร็จแล้ว
รวยโชคก็อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะเดี๋ยวรวยโชคให้ดูตรงที่ ขออนุญาตนะคะ
สวยมากเลยอ่ะตัวเลขอ่ะเหมือนเลข7เลข
ตรงนี้นะคะปู่ท่านบอกว่าที่พื้นมองดูที่พื้น ประมาณนี้นะคะ ช่วยรวยโชคดูนะคะเราจะได้รวยๆไปด้วยกัน เดี๋ยว เรา จะดูบริเวณรอบๆนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ 1 เมษายนนะคะ 2564 นี้ค่ะ ขอให้รวย รวยรวยรวย กันทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ